สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระดีมีประโยชน์บายจุ๋มกันอีกครั้งนะคะ ต้นที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้คือ มะกรูด มะกรูดเป็นผักสวนครัว มีประโยชน์ทางยามากมายหลายอย่างสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอการนำมาต้มดื่ม ถ้าท่านใดมีอาการขี้หลงขี้ลืม ให้นำใบมะกรูดจำนวน 7 ใบ นำมาล้างน้ำให้สะอาด นำมาขยี้ นำไปต้มใส่น้ำ2แก้ว ต้มเคี่ยวให้เหลือน้ำ1แก้ว นำมาดื่มอุ่นๆ ดื่มวันละ1แก้ว ดื่มเวลาใดก็ได้ จะดื่มก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ ดื่มติดต่อกันประมาณ 15 วัน หลังจากนั้นดื่มบ้างเว้นบ้าง จะช่วยบำบัดอาการขี้หลงขี้ลืมได้ ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสารานุกรมแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมอชาวบ้าน Google และ YouTube ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง คลิปหน้าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากนั้น ติดตามกันได้ในตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ